เอาเลยครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Sons of the Forest part ที่ 2 กันแล้วนั่นเองนะฮะ เอ๊ะ ใครวะน่ะ คือใคร คือตัวอะไร เดี๋ยวนะ เก็บอาวุธก่อนเหมือนเขาจะมา เฮ้ยไอ้เจ๊ คือใครวะน่ะ เป็นมิตรหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้วไงฮะ เขาจะซัดเราหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะซัดหรอกมั้ง เฮ้ย สวัสดี อ้าวเฮ้ยเขามีสี่ขาเหรอ สี่แขนด้วยเอ้ยโคตรเฟี้ยวเอ้ยเดี๋ยวจะไปไหน มานี่ก่อนหนีไปไหนอุ้ยแหลก มานี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะซัดดีปะเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ๊ ฮะ เฮ้ยหยุดก่อนคุยไม่ได้ด้วยแต่รู้สึกว่าจะเป็นมิตรฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ ปล่อยเขาไปแล้วกัน <laughs> เหมือนจะเป็นตัวอะไรสักอย่างเหมือนเขาจะมาวนๆเวียนๆกับเราหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง แล้วจะวิ่งหนีเราทำไมเลยนะ ทำไมไม่มาคุยกับเราอะเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะครับผม โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ทำการสร้างบ้านนะผมให้เควินเนี่ยสร้างบ้านช่วยนั่นเองนะฮะก็ได้บ้าน เป็นบ้านประมาณนี้มานั่นเองกว่าจะสร้างเสร็จโอ้โหยังนานฮะ สร้างนานมากแล้วก็นอนไม่ได้ด้วยสร้างมาทำไมไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค ผมไม่ทำการสร้างบ้านต้นไม้เพราะว่าไอ้เควินเนี่ยเวลาสั่งมันไปตัดไม้เนี่ยเดี๋ยวจะไปตัดโดนนะฮะเอ้ยเห็นไหม ไอ้เจ๊จะมาอยู่ด้วยเหรอ แต่เจ๊คุยไม่ได้เหมือนเควินเนี่ย แปลกแฮะไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ย ต้องกินอาหารก่อน วะไม่โดนเนี่ยโอเคดูสิเราไปได้แขนคนป่ามานะครับเพราะว่ามันมาป่วนเปี้ยนแถวบ้านเราแล้วก็เลยทำการซัดมันตายหาไปนั่นเองนะฮะก็ไม่มีการปาณีนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันจะมีคนป่าแบบหลายๆเผ่าเนาะเพราะมันต้องย่างตีนแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่อยากกินเลยอุ้ย ชื่อกินตีนสด <gasps> ไม่น่าใช่เอ้ยใช่ไปผมว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำการสำรวจพื้นที่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็มี บ้านหนึ่งหลังแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจแมปกันดีกว่าเพราะว่า เราก็ยังไม่ไปสำรวจเลยเนาะแต่ตอนอื่นเนี่ยเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเอาเนี่ยเห็นอีจุด point ไหม จะมีเรืออยู่ตรงนู้นน่ะ นะฮะผมก็แอบไปสำรวจมานิดหน่อยนะครับผมว่าอีก save หนึ่งว่ามันจะมีปืนพกอยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะไปเอากันแต่มันต้องว่ายน้ำไปนั่นเอง ว่ากินอาหารให้เต็มก่อน อาหารไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โหอาหารหมดเลยเหรออ๋อไม่ใช่นึกว่าหมดละ โอเคกินน้ำไปครับ ชื่นใจไป ถึงเวลาละเก็บของเลยนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราจะไปเอาปืนกันไปที่ตรงนู้นมันจะมีแพ supply ตรงนั้น เราก็แค่ไปเอาเควินก็น่าจะรออยู่ตรงนู้น เราได้สั่งให้เควินอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มันยิ่งมึนๆอยู่ฮะ ไอ้เพื่อนรักของเรา เควิน อีกนิดเดียวทางขึ้นมันจะอยู่ด้านซ้ายหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด มันมาแล้วมั้งเนี่ยฉลามเนี่ย ได้ยินเสียงเมื่อกี้แวบๆมาเร็วเร็วอึ๊บ ปีน ปีนขึ้น ชืบโอ้โห ปีนอะไรยากเย็นขนาดนี้ ฮึบ โอเค อุ้ยเสียงฉลาม อุ้ยโอ้โหภาพมันสวยจังอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อจุด point ฮะ มันคือ เอาไว้ mark หรอโอเคเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนฮะเฮ้ย อะไรวะ <laughs> โอเคนี่ไงปืน เฮ้ยเราก็ได้ปืนเรียบร้อย เปิดไอ้นี่ก่อน เปิดเป้าก่อนนี่ทุกคนเห็นหรือเปล่าในจอมันจะมีเป้าอยู่กลางจอนะเป็นแอปนะ แต่รู้สึกว่าอีปืนที่นี่มันจะยิงไม่ตรงกับเป้านะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะผมลองยิงไปแล้วได้ flare gun โอเคเก็บมา เจ้าอะไรวะแวบๆเหมือนจะมีอาหารนะ ไหนวะ ไม่รู้แฮะตอนนี้เรามีกระสุนหรือเปล่าโอ้โหไม่มีมีกระสุน shotgun มีกระสุน armor ของอะไรก็ไม่รู้ไรเฟิลมั้งนะฮะแล้วก็จะมีของ buckshot นะฮะ จะมีของ buckshot กับไอ อะไรไม่รู้วะแต่เป็นปืนนั่นแหละโอ้โหมืดที่เหี้ยเลยอะ ไปกลับฮะ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำกลับแล้วก็กลับไปนอนกัน เพราะว่าเดี๋ยวคนป่ามาก็ยิงไปละจบ <laughs> ง่ายดิอุ้ย ไฟแช็กอันนี้มันไอ้นี่ด้วยเหรอเอาดำน้ำเอาไม่ได้โอ้โหมืดมากน่ากลัว น่ากลัวจัด เก็บดิเฮ้ย เอาไม่เก็บอีกเออช่างเถอะไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยฮะมืดจัด อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอเคตกใจนึกว่าใช่ เอ้ยปืนที่เราถือเนี่ยมันต้องเล็งอย่าไปเล็งตามเป้านะฮะถ้าคุณคนเห็นเป้าอยู่ที่หน้าจออย่าไปเล็งตามเป้านะให้เล็งตามอีแง่งปืนอีที่มันเป็นตรงแง่งๆสามแง่งอะ ตรงหัวปืนนะฮะ ให้ไปเล็งตรงนั้นนะอย่าไปเล็งตามเป้านะ เพราะว่าปืนจะเพี้ยนฮะ เพราะผมลองยิงแล้ว ปืนเพี้ยน โอเคตอนเช้าโอ้โคตรสว่างเลยตอนเช้าตอนคืนยังมืด ตอนเช้าโคตรสว่าง โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบังเกอร์ไหนที่มันอยู่ใกล้เราที่สุดมันจะเป็นทางข้างบนนะเดินเข้าไปตรงนี้โอเคได้เดี๋ยวเราจะไปบังเกอร์นี้กัน มันจะเป็นบังเกอร์เหมือนจะมีของด้วยโอเคขอ save ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเดี๋ยวขอเตรียมของด้วยอุปกรณ์ต่างๆเอาหัวอาหารนะฮะไป let's go เควิน ไปด้วยกันดิ ขอมีเพื่อนหน่อยไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกไปด้วยเฉยๆนะ <laughs> เอามันไปด้วยเฉยๆ เพื่อ เอาไปล่อคนป่านะฮะไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก ไป let's go let's go พร้อมแล้วไปเดี๋ยวเราจะเดินทางยาวๆเลยฮะ เพราะว่าน่าจะอยู่อีก ยังไกลเลยเดี๋ยวเราซูมแมปก่อน จุดที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะตรงนี้แหละถ้าเราจะไปบังเกอร์นี่ก่อน เพื่อมีคอแบบ ที่มันโอเคอะ ถ้าเจอคนป่าผมคงต้องใช้ปืนวะ ถ้าเจอแบบหมู่บ้านใหญ่ๆนะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอหมู่บ้านใหญ่ก็คงได้ใช้ปืน ยิงกับมัน เพราะว่าผมลองสู้ทีนึงโอ้โหบ้องฮะ ไม่ไหวไอ้ที่มันโหดชิบหายเลย มันตีโหดมากอะมันมี pattern ในการตีที่แบบ โคตรจะเฟี้ยว กินอาหารกัน ไปกินเบอร์รี่กันเก็บไปด้วย เก็บไปด้วย เก็บไว้โอเค มันจะอยู่ตรงไหนวะ เควิน ตามมาหรือเปล่าเนี่ยโอเคมา โอ้ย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  เอามาดิน้อง เฮ้ยมันปีนต้นไม้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โคตรจะเกรียน เฮ้ยใครมันขึ้นอืดตรงนั้นวะ อะไรวะน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ คนป่าอุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ หัวใจแทบวายไอ้เหี้ย มาดิวะถ้ามึงจะเอาก็มา เอาไปไหนแล้ว อุ้ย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  ขอฟาดโอ้ยเหี้ยมันหลบได้เลยเหรอ มาดิ มาดิ เอาขึ้นอืดตายหาไปแล้ว โอเคปล่อยไปฮะผมว่าผม ว่ายน้ำตรงนี้ผ่านไปเลยดีกว่า หลีกเลี่ยงการสู้มันดีกว่า โอ้โหเหี้ยในนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมากเดี๋ยวเควินมันน่าจะเดินอ้อมมาแหละ เดี๋ยวเราเดินผ่านไปเลย อีคนป่ามันมุดไอ้นี่ได้ด้วยนะมันพรางตัวได้ด้วยนะโคตรเฟี้ยวอ่ะ อุ้ยอุ้ยขึ้นไม่ได้อุ้ย อุ้ยเฮียติดบั๊ก ติดแง่ง ตรงนี้โอ้โหน้ำตรงนี้ก็กินไม่ได้เหรอ เฮ้ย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  บ้าเดี๋ยววะจะเอาเหรอ เจ้าก็ว่ามา เจ้าก็ว่ามา สวัสดี อะเชื่อ นึกว่าจะกล้า ที่แท้ก็ไม่กล้า นึกว่าจะเอาแล้วมันก็จะตามตัวเราเลยเนี่ย แล้วมันก็จะตามรังควานเราก็ทำมันเถอะ น่ารำคาญ เปล่าๆแล้วอย่าไปกลัวมันฮะ <laughs> มันคือการพูดข่มใจเฉยๆอย่าไปกลัวฮะ แคมป์หรือเปล่า ไหนวะเนี่ยแคมป์อยู่ไหนวะเนี่ย ตกใจอีกแล้วเนี่ย ป่าบ้าเยอะๆอยู่ มันอยู่แถวๆนี้แหละมันจะมีแคมป์ ไหนคือแคมป์วะ โอ้เชี่ยตกใจ สะบัดเมาส์ฟึบเลย อยู่ไหนอ๋อนั่นเหรอนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ แล้วเจอแล้ว อุ้ย อ๋อโอเคคนนะฮะอุ้ยรถที่โคตรเฟี้ยวเอาไปชอบขับได้ปะ ถ้าขับได้นี่จะแว้นเลยนะฮะ น่าจะเฟี้ยวอยู่เฮ้ยนี่คือใครเฮ้ยคุณคือใครอยู่หรือเปล่า โอ้โหเฮียมันไม่ใช่แคมป์มันคือถ้ำ โอ้โหการที่เราเข้าถ้ำนั้น มันคือการพาตัวเองไปตายเนี่ยมันแง่ม ไปดีกว่าโว้ยไปดีกว่าโว้ยไปดีกว่าโว้ย ตัวอะไรไม่รู้เสียงร้องมาเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เกมนี้ทุกคนก็รู้อยู่ ถ้าเราเข้าถ้ำแบบซีซัว มันจะทำให้เราตายร้อย โอเค ไฟสว่างอยู่นะฮะ โอเคโอเค โอ้โหไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย มาเถอะไอ้แซด ตัวเหี้ยอะไรก็มาเถอะ กูยิงไส้แตกหมดอะ อย่าไปปืนอย่าไปกลัว อย่าไปหยอง มีแน่ๆข้างหน้า โอ้โหเฮ้ยตาจะบอด มองไม่เห็นเลยอุ้ยเหี้ยตกใจ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเปิดได้วะ ฟลู ฟู้ดอ๋อ and drink เหรอ ที่เก็บอาหารฮะ ที่เก็บอาหารและเครื่องดื่ม โอ้ เฮ้ยมันคือสปราย อุ้ยสวรรค์สวรรค์สวรรค์ เก็บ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  อะไรไม่รู้อะเก็บมาหมดแล้ว คืออะไรวะเนี่ยเบคอนนะเบคอนก้อนใครมาทำอาหารไว้วะเนี่ย อ๋อนี่มันคือห้องเก็บอาหารเหรอเก็บไม่ได้เลยพวกสายไฟ สว่านเก็บไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ยเขาบอกว่า fruit only สำหรับ อะไรวะของอีเวนต์เหรอเออไม่ใช่ หูดูคนดิอุ้ยลูกธนู snack jack อ่ะกินไม่ได้เก็บไม่ได้ฮะ โหเกิดการฆ่ากันฮะตรงนี้โอ้มีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อ สวรรค์เฮ้ยมีคีย์การ์ดด้วยเหรอ เฮ้ยเราต้องเอาคีย์การ์ดมาใส่แฮะ เดี๋ยวหาก่อนในนี้มีคีย์การ์ดหรือเปล่า ซ้าย ขวาโอเคเคลียร์ โอ้โหใครมาโดนห้อยวะเนี่ย แกทำอะไรโอ้ มีระบบแอร์ด้วยฮะ โอ้เอ้ยอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แกคืออะไรอ่ะ แกคือ robot เหรอ <laughs> โอเค ผมว่าที่นี่น่าจะหมดแล้วแต่มันมีห้องให้ออกได้ด้วยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย แต่มันต้องใช้คีย์การ์ดฮะ ผมว่าคีย์การ์ดน่าจะต้องไปหาในบังเกอร์อื่นหรือไม่ก็ในถ้ำนะ ใช่ ผมว่างั้นแหละไป ทางนี้น่าจะมีแค่นี้นะโอ้ยแต่ว่าบังเกอร์ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยปลอดภัย เพราะว่าผมไปตะลุยบังเกอร์ดีกว่าเฟี้ยวกว่าตะลุยถ้ำเยอะ ถ้ำตะลุยไปก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ จะเจอตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล่วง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  ปะโถ ล่วงเฉย ไป ขึ้นกันครับ ไปไปไปเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นกันดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วไปหาโรบินข้างนอกกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไปหาเควินไปเปลี่ยนชื่อมันเฉยเลย มันรีหรือเปล่าวะ ระหว่างเราเข้าออกถ้ำเนี่ย โอ้โห มันมืดมากอะมันปรับใหม่มันมืดอะ ถ้ามันมืดอะ มืดแบบมืดอะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เควิน เฮ้ยเควิน อยู่หรือเปล่า เควินอยู่หรือเปล่า เควินกูอยู่ไหนวะ อยู่นู่นเลยเหรอ ถ้าเราจะเดินกลับบ้านแล้วต้องเดินไปตรงนู้นเฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยตกใจ กูนึกว่าไอ้นี่กูนึกว่าคนป่ากูหันควับเลย เฮ้ยโอเคพอดีเอ้ยไม่ใช่ไอ้กระรอกนี้ยิงไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองยิงธนูกันดีกว่าเอ้าของไปไหนหมดปะเนี่ย เราจะลองยิงธนูที่ผมคราฟมา กันดีกว่าโอ้โหไม่โหลด นี่ ธนูที่เพิ่งคราฟมา เอาผมก็ได้ลูกธนูหมดแล้วนี่ อยู่ไหนวะเนี่ย ลูกธนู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  ไม่ใช่ เอ้าเมื่อกี้ผมเก็บลูกธนูวันนี้ มันอยู่ไหนแล้วนี่ โอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ อุ้ยเยอะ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 ถอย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  เราถอยดีกว่าฮะ ไม่ work ที่เราจะเสี่ยง เพราะว่า ถ้าเสี่ยงสู้กับมันไป เราน่าจะม่อง ตอนนี้ผมก็เกิดอาการขาดน้ำแล้ว เรากำลังจะตาย ตอนนี้ มันมีบังเกอร์ไหนที่ใกล้ๆเราอีกปะ เฮ้ยมีผมว่าเราไปอีกบังเกอร์หนึ่งดีกว่า จะมีบังเกอร์อีกฝั่งนู้นไปเถอะ เดี๋ยวเราจะไปเดินทางไปเห็นไหมอีกฟากละที่มันจะไปเฮ้ย ไหน มาดิน้อง เจ้ากับพี่ก็ว่ามา พี่จะไปก็ว่ามา พี่ไปแล้วว้าวตีที่อะไรเนี่ย <laughs> นี่ ชื่ออะไรเนี่ย เควินเควินกูอยู่ไหนวะ เควินอยู่แถวๆนี้แหละ ไปหาไม่เจอ เควินจะติดบั๊กปะเนี่ย ไหนวะ เควินอยู่ไหนอะ มันบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่มีเรือตรงนี้หรอ เรืออะไรวะเนี่ย เรือใคร เรือมาจอดไว้โคตรเท่เลยตรงนี้ เควิน เควินอยู่ไหนวะ โอ้โหทุกผู้ชม เควินเราอยู่ตรงนี้นี่เอง มันบั๊กอยู่ตรงเนี้ย อาชิบหายแล้วเราจะช่วยมันยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย เควิน หาทางขึ้นให้เองนะเอาขึ้นไม่ได้นะ Follow me โอเค เดี๋ยวมันคงต้องหาทางขึ้นแหละไม่งั้นมันก็น่าจะติดบั๊กอยู่เนี่ยยาวๆเลย โอ้ยคน ป่ามันขึ้นอืดตายห่าตรงนี้ เชื่อเราต้องไปทำอะไรให้มันขึ้นปะเนี่ย มันขึ้นได้ปะเนี่ย เดี๋ยวลองดิมันจะตามเรามาปะ ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โรบินบัค เราต้องช่วยมันฮะ โอเคเดี๋ยวผมหาวิธีช่วยโรบินสักพักหนึ่งนะผมว่าน่าจะนานเลยแหละ อุ้ยโรบินยอ ไอเควินพูดผิดทำที่อะไรเนี่ยโอเคเราทำให้มันขึ้นมาได้แล้ว ไม่ใช่กลัวกูจะทำให้มันขึ้นมาได้เหรอ คนป่าเวน กูจะผลักมันลงไปอีกเหรอ โคตรนานกว่าจะทำให้มันขึ้นมาได้ มาเร็ว เร็ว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 เควิน ไปเถอะ ก่อนที่เราจะตายหาพวกมัน เราต้องรีบหนีก่อน เดี๋ยวเราจะไป แคมป์อีกฝั่งหนึ่งกัน เราไปแคมป์ฝั่งนู้นแต่มันต้องข้าม พื้นที่อีก นานแสนนานฮะกว่าจะเข้าไปถึง เอ้ย เปลี่ยนใจละเดี๋ยวเราให้ไปพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรากลับไปนอนที่บ้านกันก่อนดีกว่า เพราะว่า มันใกล้จะค่ำแล้วอ่ะมันบ่ายโมงแล้วผมว่าเดี๋ยวผมข้ามสคริปต์วันแล้วเราค่อยไปดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะได้เดินทาง เควินใช่ไหม ไม่ใช่คนป่าใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่เควิน นึกว่าคนป่าเนี่ยกูจะซัดแล้ว เกือบโดนซัดแล้วนะเควิน หลายทีแล้วนะ โอเคกลับบ้านแล้วเราก็จะช่วยเดินทางไปเนาะตามนั้นนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปนอนกันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคครับผมก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมก็ เควิน ไปไหนมาเนี่ยอ๋อผมลืมว่าผมทำการสั่งไอ้นี่มานะฮะสั่งให้เควินไปเก็บ stick มานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ สั่งให้เควินเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วกันเพราะว่าไปก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนะฮะ ก็น่าจะเป็นแค่เป็นเพื่อนเรานะช่วยสู้ก็ไม่ได้ด้วย โอเคเควินstay here shelter โอเค อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่ shelter นะครับผมอยู่ที่ที่พักนี่แหละนะฮะ เขาก็น่าจะรออยู่ที่นี่หนึ่งได้ว่าแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำการเสียเวลาเสียนาฬิกานั่นเองฮะแล้วเราก็จะไม่ต้องมาพะวงหนังนะครับผมว่าต้องมาช่วยเควินอีก แล้วก็เล่นซัดเลย มาพร้อมแล้ว ใครห้าวก็มาเหอะคนป่ากูมีปืนแล้ว ก็มาเดี๋ยววะเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำที่ลำธารนะเพราะลำธารที่เราตรงนี้มันกินไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปกินที่อื่น ตรงนี้มีป่าเปล่า ผมอยากทำไม่นี่มากเลยอะ ที่ดักป่า ตอนนี้เราขาดแคลนอาหารมากครับ เพราะว่ามันจะมีบั๊ก ขุดคนป่าไม่ได้มันแล่คนป่าไม่ได้ตอนเนี้ย มีบั๊กอยู่ฮะ ไหนวะบังเกอร์อยู่ด้านล่างมันจะอยู่ติดกับริมน้ำเหรอ เรือน้ำสายนี้เหรอ อยู่ไหนวะ หาก่อน เราตะลุยบังเกอร์2บังเกอร์เลยนะเนี่ยวันเนี้ยอู้ เฮ้ยคนป่านั่นนะเห็นไหม แน่ เฮ้ย มึงอย่า โอเค ปีนขึ้นต้นไม้มึงไปอุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะอีทำนี้ โอ้โหมีรถเหมือนเดิมฮะตรงนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า วันนี้เราสลุยสองบังเกอร์เลยเหรอเนี่ย เราเฟียมกันนะ มีกระสุนอยู่แหละแต่ว่า โอเค เข้ามาในถ้ำไปทีเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ากลัวหรอกนะแค่อีถ้ำโง่ๆนี่ มันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว อะไร กูยิงนะมีอะไรกูยิงนะ ไม่สนนะ ยิงหมดไม่สนลูกใคร ฮึบ อันแน่มุมสแนปอะโอ้ นี่คือห้องอะไร ที่นี่ที่ไหน เอามาให้หมดแหละไม่รู้แหละอุ้ย save ได้ด้วยเหรอเฮ้ย save ได้ด้วยเหรอเฟียวอะ ทำไมผมยิงไอ้ลูกธนูเฮี้ยนี้ไม่ได้วะท่านผู้ชม โอเคมีสมุดโน้ตครับผมมีอะไรวะ คอสโบเนี่ย อีหยังวะ ไม่รู้วะไม่เหมือนจะกดได้นะ อะไรวะ E ได้ คืออะไรอ่ะ มันคือเครื่องอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อมันคือเครื่อง 3D ครับผมปริ้นนะฮะมันคือเครื่องปริ้นอ๋อใช้ในการปริ้นธนูเหรอ นี่ไงได้ลูกธนูแล้วเนี่ย ได้ลูกธนู 3D printer อ๋อเราสามารถใส่ น้ำมันอ๋อโอเค อันนี้คือปุ่มที่อะไรอ๋อ Q อ๋อเราสามารถปริ้นอะไรก็ได้เหรอ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยเฟี้ยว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 เอ้ยมีกระป๋องน้ำเลย อ๋อนี่ไงมันจะมี list บอกครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรทำอะไรไม่รู้ฮะอันนี้อ๋อใช้เวลาปริ้นนี่อันนี้คือเวลาปริ้นนี่คือ สิ่งที่มันได้ใช้กด E เอ้ยกดไอ้นี่นะครับกด Q เพราะผมเป็นภาษาไทยมันเลยบั๊กนิดหน่อยทำหน้ากากดีกว่าอย่างเฟี้ยวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมจะทำการไปหาเก็บน้ำมันมาใส่นี่ดีกว่า มาปริ้นฮะแล้วเรายิงได้หรือเปล่าเนี่ยธนูเนี่ย มันจะยิงไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะมันจะบรรจุยังไงอ่ะ เดี๋ยวคงต้องไปหาวิธีทำแหละเอ้ยผิด เฮ้ยนี่ไงหน้ากาก โอ้ยหน้ากากหัวแดง หน้ากากอะไรวะนี่เอามาเหอะ ไหนอะเราใส่แล้วเป็นไงอะ ดูไงอะ โอ้โหไม่มีเพื่อนเล่นด้วยไม่รู้ด้วยว่า หน้ากากอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยเหรออย่างนี้เหรอ ธนู ลูกธนูหรือมันต้องเอาธนูออกมาก่อน ยังไงวะนี่ QE มันก็มีลูกธนูในตัวนะ เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อที่เอาไว้ดึงฮุกนะครับผมแล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น ที่เอาไว้เล่นสเก็ตหรือเปล่า มันจะนั่งแล้วมันจะถลายอ่ะเออน่าจะใช่โอ๊ยกดผิด ธนูคอสโปผมว่าเอาที่น้ำเนี่ยกระป๋องน้ำไปด้วยอะ ไหนๆก็มาแล้ว ครับครับผม อู้เรามีอีก700เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาปริ้นอีกก็ได้ถ้าเราอยากจะได้อีกอะ ชิวๆไหนขอดูกระบอกน้ำหน่อย มันคือเครื่องปริ้น 3D ว่ะ ออกมาแล้ว ขอดูหน่อยซิอ๋อก็เป็นกระป๋องน้ำเงี้ยเหรอเออโอเคเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมจะปริ้นไอ้นี่ทิ้งไว้ โอเคปริ้นลูกธนูทิ้งไว้นะเดี๋ยวเราค่อยกลับเอานะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวนะเรามาทางไหนวะเรามาทางนี้ ต้องไปทางขวาโอเค ไปดูกัน สุดทางนะ ยิงหมดนะไม่สนลูกใครนะยิงนะ อย่ามานะ โอ้โหสว่างมากอะ ซ้ายขวาโอเค snap ก่อน โอเค snap check ฮะ โอเคฮะหลังจากที่เกมพังไปเมื่อกี้นะครับผมก็ทำการกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการเล่น save ให้มันเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็ทำการครับของและเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปสำรวจของเรา ที่เรายังไม่สำรวจกันเนาะที่เกมมันพังก่อนแล้วกันมาดูกันว่า มันมีอะไรเนาะโอ้โหแสงมันจะแบบแยงตาหน่อยนะครับเพราะว่าผมปรับแสงมันเต็มนั่นเอง เพราะผมมองไม่เห็นเลยต้องปรับให้มันเต็มนะ นี่คืออะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเคแล้วก็ในเครื่องปริ้นเนี่ยเหมือนผมจะไปเจอ ชุดเกราะหนึ่งเหมือนมันจะเอาไว้ครับชุดเกราะนะครับผมที่ผมทำการปริ้นมา ลองมาแผ่นหนึ่งเห็นไหมวะนี่มันจะเป็นแผ่นนี้ ไอ้นี่น่าจะเรียกว่าเกราะทองนะครับผมแต่มันใช้ของเยอะมากดูดิมันใช้แบบคอมพิวเตอร์ชิป1อันแบตเตอรี่1อันเทป1อันแล้วก็ม้วนสายไฟเนี่ยไอ้ม้วนเนี่ย วิกอะไรเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ไอ้เนี่ยมันจะเป็น touch armor นะฮะ ก็คือเกราะแหละนะฮะเดี๋ยวปิดนี่กัน เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างวะ ห้องอะไรเลย แต่มันต้องมีคีย์การ์ดอะห้องพวกเนี้ย โอ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวดูดิ โอ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวเลย ไม่ได้ฮะเดี๋ยวคงต้องไปหาคีย์การ์ดตามถ้ำแหละมั้งผมว่า แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของ บังเกอร์ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไปเดี๋ยวผมจะพากลับไปดูเกาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปเจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูเกาะก่อนนะ ขอเก็บปืนก่อนนะไม่น่าจะมีตัวอะไรหรอกนะฮะนี่มันจะเป็นเกาะนี่มันคือไอ้นี่นะฮะ250มิลลิลิตรจะ craft ได้10ตัวเหรอ คูณ10เหรอ คูณ10ก็ 20,000 เอ้ย 2,000 เหรอ 2,500 ลิตรเหรอ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรต้องใช้น้ำมันเหรอนั่นใช่นะครับมันจะ craft ได้10ชิ้นอะ1 2 3 4ขาข้างละเท่าไหร่ไม่รู้ว่ะน่าจะประมาณ10นั่นแหละ ต้อง craft ไอเนี่ย10อันถึงจะ craft ชุดนี่ได้เต็มชุดหรือว่ารู้สึกว่าจะต้องเอาไปใช้ในการเข้าบังเกอร์นะ ที่เอาไว้จบเกมนะครับผมเห็นเขาพูดมานะ โอเคนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าฮะบ๊ายบายครับ